สรุปผลการดำเนินงานสกร.อำเภอทุ่งเสลี่ยมไตรมาสที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ผลการดำเนินงานตามนโยบาย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งเสลี่ยมได้ดำเนินการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบคือ 1. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่พลาดโอกาสขาดโอกาสและด้อยโอกาสทางการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในไตรมาสที่ 1 มีผลการดำเนินงานดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ระดับการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับภาคเรียนที่ 2 2566 จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนทั้งหมด 313 คน 1. ระดับประถมศึกษา 58 คน 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 141 คน 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 114 คน การประเมินเพื่อเทียบระดับการศึกษา และการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ ภาคเรียนที่ 2 2566 จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนรวม 7 คน 1. ระดับประถมศึกษา 0 คน 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 3 คน 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 4 คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1. กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. กิจกรรมเสริมสร้างความสามารถพิเศษ 3. กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 17 คนผู้ผ่านกิจกรรม 17 คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 7 คนผู้ผ่านกิจกรรม 10 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมหลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ ไตรมาสที่ 1 หลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจจำนวน 9 หลักสูตร จำนวน 9 กลุ่ม กลุ่มเป้าหมาย 63 คนผู้ผ่านกิจกรรม 77 คน กิจกรรมแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ไตรมาสที่ 1 หลักสูตรก่อสร้างพื้นฐาน 40 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมาย 15 คนผู้ผ่านกิจกรรม 15 คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 330 คนจำนวนผู้รับบริการ 332 คน บ้านหนังสือชุมชนไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 500 คนจำนวนผู้รับบริการ 415 คน หน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รถโมบาย ไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 150 คนจำนวนผู้รับบริการ 217 คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 9 คนจำนวนผู้รับบริการ 9 คน โครงการห้องสมุดประชาชนสำหรับชาวตลาดไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 130 คนจำนวนผู้รับบริการ 205 คน โครงการพัฒนาบุคลากร อบรมเชิงปฏิบัติการเขียนรายงานประเมินตนเอง ซา ไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 11 คน ผู้ผ่านกิจกรรม 11 คน การประชุมปฏิบัติการทำแผนประจำปีงบประมาณ 2567 ไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 11 คน ผู้ผ่านกิจกรรม 11 คน อบรมพัฒนายกระดับระบบการจัดการแพลตฟอร์มห้องเรียนออนไลน์ 1 ห้องเรียน 2 ระบบ ไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 11 คนผู้ผ่านกิจกรรม 11 คน ผลงานดีเด่น Best Practice ผลการประกวดแข่งขันการจัดทำสื่อออนไลน์ในหัวข้อ สร้างพื้นที่เรียนรู้พื้นที่ปลอดภัยที่เกิดจากโครงข่ายคุ้มครองทางสังคมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ศูนย์โครงข่ายคุ้มครองทางสังคมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาตำบลทุ่งเสลี่ยมดำเนินการจัดทำสื่อโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งเสลี่ยมรับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 ของจังหวัดสุโขทัย สร้างพื้นที่เรียนรู้พื้นที่ปลอดภัยอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยสร้างพื้นที่เรียนรู้ Safe Zone Safe Zone โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชนไตรมาสที่ 1 กลุ่มเป้าหมาย 130 คนจำนวนผู้รับบริการ 205 คน งานประชาสัมพันธ์กิจกรรมสกร.อำเภอทุ่งเสลี่ยม เดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคม ขอบคุณค่ะ